นิวเคลียร์พาน้องไทก้ากราบพ่อ เป็นอีกหนึ่งอดีตคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนักแสดงสาวนิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้าพอแม้จะจบความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยาไปแล้ว แต่ก็ยังมีโมเมนต์ความน่ารักออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด ล่าสุดเมื่อถึงวันพ่อดีเจเพชรจ้าก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์ซึ้งด้วยล่ะค่ะเพราะนิวเคลียร์พาลูกชายอย่างน้องไทก้า เอาการ์ดและพวงมาลัยมากราบถึงที่ ซึ่งสาวนิวเคลียร์ก็สอนมาอย่างดีให้กับคุณพ่อ งานนี้น้องไทก้าก็ลงไปนอนกับคุณพ่อทั้งตัวเลยล่ะค่ะและต้องบอกเลยว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ พอน้องไทก้าได้ชวนคุณแม่ให้กราบคุณพ่อด้วย ทำเอาหลายคนอดยิ้มให้กับโมเมนต์ความน่ารักของครอบครัวนี้ไม่ได้เลย เอาเป็นว่าถ้ากราบคุณพ่อของน้องไทก้าจะน่าเอ็นดูขนาดไหน ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนก็ประทับใจกับโมเมนต์นี้มาก พอแม้จะจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว แต่ก็ยังให้เกียรติและให้ความสำคัญกันและกันตลอด ก็เหมือนกับที่ทั้งคู่เคยบอกล่ะค่ะ เพราะตอนที่ตัดสินใจลดสถานะความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยากันทั้งคู่ก็ยืนยันเลยว่าจะช่วยกันเลี้ยงลูกและดูแลกันในฐานะคุณพ่อคุณแม่ต่อไป เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ เชื่อว่าการถอยออกมาแบบนี้ ก็คงจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับทั้งคู่แล้ว เพราะยังมีโมเมนต์ความน่ารักอบอุ่นมาให้ได้ติดตามกันตลอด